สวัสดีค่ะ Topsib คุณเคยคิดบ้างไหมว่าเวลาคุณไปดำน้ำลึกๆแล้วคุณจะเจอสัตว์ประหลาดอะไรบ้างหรือเปล่าถึงแม้ว่าใต้ท้องทะเลจะสวยงามสดใสแต่มันก็ซ่อนความลึกลับเอาไว้มากมายวันนี้เราจะพาคุณไปชมสิ่งมีชีวิตสุดพิศวงใต้ทะเลลึกกันค่ะ อันดับสิบหนอนลูกโอ๊ก หนอนลูกโอ๊กอาศัยอยู่ทุกที่จากแนวชายฝั่งไปจนถึงความลึกที่ สามพัน เมตรเป็นสิ่งมีชีวิตที่รู้จักไม่ถึงหนึ่งร้อยสายพันธุ์สามารถเจริญเติบโตเต็มที่ได้ถึง สี่สิบหก เซนติเมตรรูปร่างของพวกมันแบ่งออกเป็นสามส่วนคือ งวง แผงคอ และลำตัวด้วยงวงของมันอยู่ในแผงคอและมีลักษณะคล้ายต้นโอ๊กจึงเป็นที่มาของชื่อว่าหนอนลูกโอ๊กพวกมันอาศัยอยู่ในหลุมทรายใต้ทะเลและกินแพลงก์ตอนเล็กๆเป็นอาหารเมื่อโตเต็มที่แล้วพวกมันจะขุดลึกลงไปและโผล่ส่วนเล็กๆของตัวเองออกมาสัมผัสด้านนอกเพื่อขับถ่ายเท่านั้นส่วนกลุ่มที่อยู่ใต้ทะเลลึกพวกมันจะคลานไปประมาณ แปด เซนติเมตรต่อชั่วโมงเพื่อดูดกินสารอาหารพวกมันมีสีสวยงามและตัวนุ่มนิ่มลำตัวของมันอาจฉีกขาดได้หากจับขึ้นมาของเสียที่ขับถ่ายออกจากร่างกายของมันจะมีรูปร่างยาวเป็นสายบางตัวอาจจะเป็นรูปเกลียวหรืออาจจะเป็นสายตรงก็ได้ซึ่งเป็นการบอกพฤติกรรมของพวกมันได้เป็นอย่างดีเลย อันดับเก้าฟองน้ำทะเลรูปนิ้วมือ ฟองน้ำทะเลรูปนิ้วมือเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตของฟองน้ำทะเลที่อาศัยอยู่ในทะเลลึกชื่อของพวกมันมาจากลักษณะที่ดูเหมือนกับกระดูกนิ้วมือซึ่งเกิดจากหินปูนที่เกาะอยู่รอบนอกจนแข็งตัวและทำให้คงรูปร่างของพวกมันไว้รวมทั้งป้องกันไม่ให้ถูกน้ำทะเลพัดออกไปอีกด้วยอีกด้านหนึ่งรูปร่างของพวกมันอาจเกิดจากซิลิก้าซึ่งเป็นสารชนิดเดียวกันที่พบได้ในรูปแบบผลึกและเป็นส่วนประกอบของพวกมันในยุคไดโนเสาร์เมื่อล้านปีก่อนโดยมีแนวปะการังขนาดใหญ่ประกอบไปด้วยฟองน้ำหินที่ปกคลุมพื้นที่ของพื้นมหาสมุทรซึ่งคาดว่าพวกมันน่าจะสูญพันธุ์ไปประมาณ สี่สิบ ล้านปีมาแล้วและทิ้งซากฟอสซิลไว้ที่หน้าผามากมายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นักวิทยาศาสตร์ชาวแคนาดาพบแนวปะการังฟองน้ำหินปูนที่ยังคงเจริญเติบโตอยู่ใต้ผิวน้ำที่ความลึก สองร้อย เมตรในน่านน้ำของรัฐบริติชโคลัมเบียพวกมันถือว่าเป็นสิ่งที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อนและอาจมีการค้นพบปะการังแห่งใหม่ซึ่งยังไม่มีใครค้นพบภายใต้ความลึกของมหาสมุทรก็เป็นไปได้นะ อันดับแปดแมงมุมทะเลขายาวน้ำลึก คุณคงเคยเห็นแมงมุมตามฉากภาพยนตร์ต่างๆมาเยอะแล้วที่ทำให้คุณกลัวถึงแม้ว่าในชีวิตจริงเราจะไม่ได้พบเจอแมงมุมยักษ์แบบนั้นแต่สิ่งมีชีวิตต่อไปนี้จะแสดงให้เห็นว่าคุณโชคดีแค่ไหนที่อาศัยอยู่บนบกและพวกมันออกไปเจริญเติบโตนอกชายฝั่งแอนตาร์กติกาแมงมุมยักษ์ทะเลแห่งมหาสมุทรตอนใต้เป็นหนึ่งในแมงมุมทะเลที่พบได้ในความลึก ห้า กิโลเมตรชื่อของพวกมันอาจทำให้คุณเข้าใจผิดคิดว่าพวกมันคือแมงมุมแต่ที่จริงแล้วมันคือแมงดาทะเล พวกมันมีขา สิบถึงสิบสอง ข้าง ไม่มีอวัยวะในการย่อยหรือหายใจ ไม่มีการแพร่กระจายของก๊าซจากร่างกายไปยังเนื้อเยื่อ แต่อาจมีอวัยวะดังกล่าวในขาของพวกมันแทน นอกจากนี้ยังไม่มีหัวใจในการปั๊มเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายอีกด้วย ซากของพวกมันถูกพบย้อนหลังไปเมื่อ สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านปีที่แล้ว ทำให้พวกมันเป็นหนึ่งในสัตว์เก่าแก่ที่สุดที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน โดยมีหลายสายพันธุ์ บางสายพันธุ์มีดวงตาสีข้าง กินสัตว์ทะเลชนิดอื่นเป็นอาหาร บางสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในทะเลลึกจะไม่มีดวงตา มีขนาดลำตัวเฉลี่ยตั้งแต่ไม่กี่มิลลิเมตร ไปจนถึง เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรเลยทีเดียว อันดับเจ็ด หนอนพยาธิตัวกลม สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นในรายการนี้ต่างอาศัยอยู่ในทะเลที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการอยู่อาศัย และง่ายต่อการวิจัยมากยิ่งขึ้น ยกเว้นเจ้าหนอนพยาธิตัวกลมนี้เท่านั้น แม้ว่าหนอนพยาธิตัวกลมนี้เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกที่เป็นที่รู้จักดี และจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกไส้เดือน แต่ก็ไม่คาดคิดว่ามันจะอยู่ลึกลงไปจากก้นมหาสมุทรลงไปอีกถึง สามร้อยหกสิบหก เซนติเมตร ซึ่งพบพวกมันอาศัยอยู่ลึกลงไปใต้ดินประมาณ สามพันห้าร้อยสี่สิบ เมตร และทำให้นักวิจัยประหลาดใจ เนื่องจากอุณหภูมิและแรงดันน้ำที่ระดับความลึกนี้ไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตนอกจากพวกจุลินทรีย์ หนอนพยาธิตัวกลมจะกินอาหารจากจุลินทรีย์ โดยพวกมันมีขนาดลำตัวเพียง ห้า มิลลิเมตร ซึ่งไม่น่าแปลกใจ เนื่องจากต้องปรับตัวให้อยู่ได้ในสภาวะความดันน้ำสูง พวกมันเคยถูกพบในเหมืองทองคำในแอฟริกาใต้ และอาศัยอยู่ที่นั่นอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ปี พวกมันมีความพิเศษที่ทำให้เรารู้ว่ายังมีหลายสิ่งที่เรายังไม่รู้อีกมากมาย ใต้ก้นมหาสมุทรบนโลกใบนี้ ดีแล้วล่ะที่มันอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก ถ้าอาศัยอยู่บนบกแบบในภาพยนตร์บางเรื่องแล้วก็ไม่อยากจะคิดเลย อันดับหก ปลาดาวน้ำลึก เราเชื่อว่าเด็กๆหลายคนคงชอบปลาดาว เพราะสีสันที่สวยงาม ใช่ไหมล่ะคะ เหมือนอย่างดาร่า แถมยังมีปลาดาวทะเลมากกว่า สองพัน ชนิด ซึ่งคุณรู้จักกันดี แต่อาศัยอยู่ลึกลงในมหาสมุทรโดยไม่พึ่งแสงจากธรรมชาติ เป็นแหล่งกำเนิดแสงเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่พวกมันก็สามารถผลิตแสงของตัวเองได้ และมีดวงตาเล็กๆที่อยู่ปลายของแขนแต่ละข้างอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์ไม่คาดคิดว่าปลาดาวน้ำลึกจะมีดวงตาเลยแม้แต่น้อย รวมทั้งความสามารถในการเรืองแสงของพวกมันอีกด้วย ซึ่งดวงตาและความสว่างช่วยให้พวกมันหาเหยื่อ หรือคู่ของมันได้ในระดับความลึกหลายร้อยฟุต ที่แรงดันของน้ำที่สูง และความมืดมักทำให้พวกมันสูญเสียการมองเห็น และใช้วิธีพึ่งประสาทสัมผัสอื่นๆแทน นักวิจัยคาดว่านี่อาจเป็นการสื่อสารทางไกลในความมืดรูปแบบใหม่ของพวกมัน ซึ่งรวมทั้งการมองเห็นของพวกมันเป็นลักษณะใหม่ที่พบเห็นได้อย่างสมบูรณ์ โดยพวกมันจะขยับแขนไปรอบตัว เพื่อให้ดวงตาสามารถมองเห็นได้ในที่มืด รวมทั้งเป็นการส่งสัญญาณด้วยการหมุนไปรอบๆ เหมือนกล้องจุลทรรศน์ เพื่อซ่อนตัวจากนักล่าเรืองแสงแห่งท้องทะเล อันดับ ห้า ปลาหัวใส หากคุณไม่เคยรู้จักปลาชนิดนี้มาก่อนแล้วแล้วก็อาจคิดว่าเป็นหุ่นยนต์ใต้น้ำที่ใช้สืบราชการลับในสมัยสงครามเย็นแน่ๆ ปลาหัวใสอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกในมหาสมุทรแปซิฟิกทางเหนือที่มีความลึกประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย เมตร นักค้นคว้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอ่าวมอนทะเล พบว่าดวงตาของมันที่อยู่ตรงส่วนหน้าสามารถหมุนได้ พวกเขาใช้วิดีโอในการศึกษาดวงตาของพวกมันที่อยู่ในน้ำลึกจากแคลิฟอร์เนีย และสามารถนำขึ้นไปยังบนผิวน้ำได้ในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง ส่วนโดมที่โปร่งใสบนหัวของมันเต็มไปด้วยของเหลวด้านใน โดยสามารถเห็นเลนส์ในดวงตาของพวกมันที่สามารถหมุนไปมาระหว่างหันหน้าหรือเงยขึ้นตรงไปด้านบน ซึ่งเป็นประโยชน์ในการมองเห็นเหยื่อ ลำตัวมีครีบขนาดใหญ่และแบน ซึ่งช่วยประคองให้พวกมันอยู่ในน้ำได้ ส่วนสีเขียวในดวงตาของพวกมันพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยกรองแสงแดดที่ส่องลงมาจากผิวน้ำ พวกมันจะล่อเหยื่อโดยการทำเป็นให้อาหาร แล้วหมุนตาอย่างรวดเร็ว เพื่อไล่ตามเหยื่ออันโอชะของมันนั่นเอง อันดับสี่ หมัดทะเลยักษ์ เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าขนลุกชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก มีรูปร่างคล้ายกับแมลง เป็นสัตว์กินเนื้อวงครัสเตเชียนที่คลานไปบนพื้นทะเล และกินเศษซากของสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร หรือสัตว์ที่เคลื่อนไหวช้า เช่นปลิงทะเล และฟองน้ำทะเล พวกมันจัดเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุด และสามารถเจริญเติบโตได้ถึง เจ็ดสิบหก เซนติเมตร ซึ่งเป็นเพียงตัวอย่างที่เพิ่งค้นพบในปี สองพันสิบ เท่านั้นเอง เนื่องจากพวกมันอาศัยอยู่ในทะเลลึกมาก จึงทำให้ยากที่จะบอกได้ว่าการเจริญเติบโตได้ดีมากขนาดไหนกัน พวกมันมีขนาดลำตัว สี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในวงครัสเตเชียน มีปากที่ซับซ้อน สามารถฉีกชิ้นเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ ดวงตาของมันสามารถเห็นได้รอบทิศทาง ถือว่าเป็นสัตว์ทะเลสุดสะพรึง ที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เมตรเลยทีเดียว ในดินโคลนหรือดินเหนียวก้นมหาสมุทร บางครั้งก็ถูกจับได้และถูกกินโดยชาวประมง ซึ่งถือว่าเป็นอาหารอันโอชะทางตอนเหนือของไต้หวัน โดยต้มทั้งตัวและเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าว แม้เมนูนี้มีใครสนใจอยากลองชิมกันบ้างไหมคะ คอมเมนต์บอกเราหน่อยค่ะ อันดับสาม ปลามังกร ปลามังกรใต้ทะเลลึกหรือปลาพญานาคเป็นตระกูลปลาที่พบได้ในบริเวณส่วนที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรทั่วโลก โดยมีเกือบ สามร้อย สายพันธุ์ที่เป็นที่รู้จักและมีขนาดและรูปร่างเฉพาะแตกต่างกันไป พวกมันสามารถเจริญเติบโตได้ในที่ระดับความลึก หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ในสภาพแวดล้อมที่มืดมิด ปลามังกรบางตัวมีลำตัวยาว ราวกับงู บางตัวมีลำตัวสั้นป้อม สิ่งที่พวกมันมีเหมือนกันทุกสายพันธุ์นั่นก็คือ ฟันที่เรียงกันอยู่เต็มปาก ทำให้พวกมันปิดปากได้ไม่สนิท ปลามังกรจะเรืองแสงเพื่อนำทาง และล่าเหยื่อโดยมีดวงไฟอยู่ด้านหน้า เพื่อดึงดูดเหยื่อให้เข้ามาใกล้ และกัดกินเป็นอาหาร เนื่องจากมันต้องรอให้เหยื่อเข้ามาติดกับ จึงทำให้มันต้องกินอาหารครั้งละมากๆ นอกจากนี้ปากของพวกมันยังสามารถเปิดกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เพื่อเขมือบเหยื่อขนาดใหญ่กว่าตัวมันได้อีกด้วยนะ โอ้โห นั่นปากหรือหลุมอวกาศกันแน่นะ อันดับสอง ปลาสวายน้ำลึก การสำรวจบริเวณที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรได้มีการพัฒนาขึ้นมามากในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา สู่ภารกิจสำรวจใต้ทะเลลึก ซึ่งไม่เคยมีใครเคยทำการวิจัยมาก่อนเลย ซึ่งเป้าหมายของพวกเขาอยู่ที่ร่องลึกก้นมหาสมุทรมาเรียนาแห่งมหาสมุทรแปซิฟิก อยู่ใกล้กับเกาะกวมและหมู่เกาะฟิลิปปินส์และมีความลึกถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร โดยเปรียบเทียบความลึกได้กับความสูงของภูเขาเอเวอเรสต์ที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งครอบคลุมจำนวนปลาสวายน้ำลึกที่อยู่ลึกกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้า เมตร ตัวอย่างปลาสวายน้ำลึกที่เคยจับได้อยู่ที่ระดับความลึก เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบหก เมตร แต่ทีมสำรวจของญี่ปุ่นได้จับภาพบนกล้องที่ลึกลงไปอีก สองร้อยสิบสาม เมตร ผิวของพวกมันเป็นสีเนื้อโปร่งแสง สามารถเห็นอวัยวะและกระดูกภายในได้ชัดเจน มีปลาสวายน้ำลึกสายพันธุ์หนึ่งที่พบได้ที่ร่องลึกก้นมหาสมุทรมาเรียนาเท่านั้น และแม้ว่าพวกมันจะดูอ่อนแอ แต่ที่จริงแล้วมันเป็นนักล่าตัวยงที่รออาหารให้ตกลงมาในก้นทะเลลึกนั่นเอง อันดับหนึ่ง ปลาฉลามสลีปเปอร์ ปลาฉลามสลีปเปอร์มักจะไม่ค่อยถูกพบเห็นโดยนักวิจัยทางทะเลเท่าใดนัก พวกมันมักอาศัยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรแอตแลนติก และสามารถเจริญเติบโตโดยมีขนาดลำตัวยาว เจ็ดร้อย เซนติเมตร และมีน้ำหนักถึง แปดร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัม การค้นพบพวกมันในปี สองพันสิบหก ได้เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ไปอย่างสิ้นเชิงเลย ทีมนักสำรวจได้ตรวจสอบน่านน้ำบริเวณชายฝั่งของเกาะปาปัวนิวกินี และพบว่าภูเขาไฟเพิ่งจะปะทุไปไม่นาน เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติ และก๊าซพิษที่ปล่อยออกมาจากพื้นมหาสมุทร พวกเขาจึงแทบไม่เชื่อสายตาเมื่อเห็นฉลามสลีปเปอร์ว่ายผ่านกล้องของพวกเขาไป นักศึกษาปริญญาเอกกล่าวว่าพวกเขาประหลาดใจที่พบฉลามภายในหลุมปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่ ซึ่งเกิดจากปล่องภูเขาไฟที่ระเบิดแล้วเย็นลงและยุบตัวลงเป็นหลุม เป็นเรื่องแปลกที่ไม่ใช่แค่พบพวกมันในทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกเท่านั้น แต่เป็นที่สภาพแวดล้อมที่ไม่คาดคิดว่าจะพบพวกมันได้ ไม่ว่าจะพบฉลามที่ไหนก็ตาม มันก็ยังอันตรายอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปใกล้ดีกว่าค่ะ เราเตือนคุณแล้วนะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ